สวัสดีท่านผู้ชมอีกสักครั้งนะครับ ก็ หลังจากที่เราปราบ ตรงนี้มานะครับ เอาดินมาไว้ที่ต่ำๆนะครับ ทีนี้ก็ไถ ไถหมดทั้งอันเลยนะครับ วันนี้ก็ทั้งวันนะครับ ไม่ไปไหนแน่ อ่ามาดูการไถมั่ง อ่าปรับผานใหม่นะครับ อ่า ลุยต่อ แม้ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ไถไม่เข้าแน่ครับท่านผู้ชมครับ ก็ไถตากว่าพลิกหน้าดินไว้นะครับ ตากไว้ทำนาปีโดยเฉพาะเลย อ่ามาแล้วครับฝุ่นบดมาเลย นี่นะครับ มีรอยรถเกี่ยวบดไว้นะครับ ก็จะไม่ค่อยเข้าเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเอาหน้าดินไปไว้ข้างล่างแล้ว แหมถ้าได้ฝนตกหนักๆมาสักชุดใหญ่ๆก็แจ๋วเลย แหมฟังเสียงไกลๆนะเพราะดีจังเลย แม่ทำหลายอย่างจังเลยทั้งไถด้วยดันหน้าด้วย ดันดินไปด้วย ฟังไกลๆเสียงเพราะมากนะครับฟอร์ดคันนี้ เพราะว่าแต่ละคันก็จะมีเอกลักษณ์เสียงของตัวเองนะครับ นี่มีวางใบดันหน้า ลงไปด้วย ใช้คุ้มเลย นี่ก็เที่ยงพอดีแล้วเดี๋ยวจะลองชวนโชเฟอร์กินข้าวก่อน อ่าชมภาพไกลๆแล้วก็ฟังเสียงเพราะๆนะครับท่านผู้ชมครับ มันมีเอกลักษณ์ในตัวมันจริงครับฟอร์ด อ่าฝุ่นตลบอบอวน อ่ะเราชวนโชเฟอร์กินข้าวแล้วเราก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันโอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามสวัสดีครับ